หมึกไข่แดดเดียวนะคะ มาค่ะ มีอยู่สามตัว น้องเฟอร์เอาไปสามตัวพี่น้อง ซื้อมาได้แพ็คหนึ่งมีอยู่หกตัวไหมคะ กุ้งสด เดี๋ยวกินเรื่องตำหมูยอแล้วก็ตำกุ้งสด จัดมันสองอย่างเลย ผักตัว ไข่ทะลักเลย ไข่เต็มท้องพี่น้อง